สวัสดีครับ พบกับรายการข่าวรั่วคั่วร้อนครับ ผมโจ๊ก iscream ครับ แล้วก็
รับเอกนะครับ
แล้ววันนี้ครับเราอยู่อีกถ้วยหนึ่งของ Toyota
Toyota Thai Premier League นัดที่ สามสิบสาม นะครับ เป็นการดิ้นรนหนีตกชั้นของสมุทรสงคราม เอฟ ซี นะครับ
และผมอยากรู้ครับว่า สองทีมนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นยังไงบ้างครับพี่รับเอกเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
แบงค็อกยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ จุดเด่นที่ทีมเวิร์กนะครับครอบครองควบคุมการสั่งทีมได้ดีมากครับ
ครอบครองควบคุมภาษาเฮียอะไรของมึงเนี่ยอีกทีมหนึงอะครับพี่
บุรีรัมย์ เอฟ ซี นะครับ
บุรีรัมย์เฮียอะไรคนละถ้วยอะไรทีม
สมุทรสงคราม เอฟ ซี นะครับ
อ๋อสมุทรสงคราม เอฟ ซี ครับผม
มาไกลมากเลยนะครับ
ไกลมากเฮียอะไรมาชั่วโมงก็ถึงแล้ว
เขาเป็นทีมที่มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีมากนะครับ เอาตัวรอดในภาวะคับขันได้
ฉายาของสนามนี้เขาว่าไง
นรกของทีมเยือน
นรกของทีมเยือนเลยเหรอเอางี้ครับพี่รับเอกงั้นก่อนที่ฟุตบอลจะเตะเนี่ยผมขอเลือกทีมได้เลยได้ไหม
ได้เลยครับ
ผมเลือกอ่าแบงค็อกยูไนเต็ดครับเพราะว่าผมอยากจะรู้ว่านรกของทีมเยือนเนี่ยมันจะเป็นยังไง
จัดไปครับ อย่างนี้ผมเลือกสมุทรสงคราม เอฟ ซี เลยครับ
กติกาง่ายๆครับคุณผู้ชมครับถ้าทีมของใครตกชั้นเนี่ยก็ถูกทำโทษครับใบให้สั้นๆเลย เกี่ยวกับการตัด
ตัดอะไรเลยครับ
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกผมมาแค่นี้
น่าฉงนมากเลยครับเนี่ย
น่าฉงนที่อะไรของมึง บอกกับคุณผู้ชมหน่อยมันเป็นไง
น้ำกำลังแรงสูบฉีดดีมากครับ
อ๋อเหรอ ผมดูใน YouTube เนี่ยมีคนพิมพ์มาเยอะแยะมากเลยอยากเห็นพี่รับเอกร้องเพลงแนวอื่นอยากเห็นพี่รับเอกร้องเพลงแนวนู้นแนวนี้โจยบอยเนี่ยชิดซ้ายไทเทเนียมชิดขวาเหล่าก้านคอเนี่ยไม่กล้ามองหน้าเพราะเขาคนนี้คือแรปเอกโกลเด้นแรปบิดครับขับเสพาได้ไหม
ผมชื่อเอกชื่อเอกมีดีกีดีดีต้องคิดดีทำดีผมเป็นคนมีไฟผมเป็นคนตั้งใจ
ใช่ได้ไหม
เอิงเอิง
ชะ
เอิงเอ้ย
เฮลเอาเฮลเฮล
ผมเป็นคนตั้งใจ
เฮล
ไม่ชอบ
เอาเฮลเฮล
เปรียบผมผมทุ่มเท
เฮลเอาเฮลเฮลนี่ยังธรรมดาไปฮะดึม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 
แรปเอกแรปเอกพันแลบหน้าใสแรปเอกแรปเอกพันแลบหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมกิ้งกากิ้งกือกิ้งกา
กาอะไรของพี่วะดึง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 
โจ
ดึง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 
ชื่อเอกชื่อเอกมีดีกรีดีๆต้องคิดดีทำดีอันตัวข้ามีนามว่าแรปเอกอาศัยกับพระเจ้าตาอยู่กลางป่าลึก
อะไรเอางี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับฟังเพลงแรปเอกไปเยอะแยะแล้วเรามาดูบรรยากาศรอบๆสนามกันดีกว่าครับปักเลยมา ตอนนี้ครับเราอยู่หน้าห้องพักนักกีฬาของสมุทรสงคราม เอฟ ซี ครับซึ่งเป็นทีมที่พี่แรปเอกเชียร์นะครับห้องแต่งตัว
ทีมเยือน
ทีมเยือนครับเพราะที่นี่คือ นรกของทีมเยือนอย่างที่พี่รับเอกกล่าวไว้ข้างในจะเป็นนรกหรือเปล่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้างในนี้ก็จะมีผ้าเย็น ที่นักฟุตบอล นักฟุตบอลใช้เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันครับวันนี้เนี่ยคิดว่าเราจะได้สามแต้มชัวร์ชัวร์หรือเปล่า
ในใจลึกๆมาวันนี้ทีมปลาทูก็หวังครับสามแต้มครับจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดผลจะออกมาเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกทีแต่เราหวังลึกๆมาเพื่อสามแต้มเหมือนกันครับ
อ๋อ
ปีนี้และชนะก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่าคุยกับใครมึงคุยกับใคร
ครับ
คุยกับเขามามองเขาสิมามองกูทำไมเล่นตำแหน่งไหนครับ
หลังประตูเก็บบอล
สัมภาษณ์คนเอ้ยมานักบอลมาสัมภาษณ์พี่เอกพามาหาใครเนี่ยสวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่
ชื่อต้นอันนี้ดาราแต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไปทีมอื่นแม่งแต่งตัวโคตรดีผมไอ้ตรงนี้มาทีมกูแต่งเนี้ย ให้เกียรติถอดด้วย
เฮ้ยผมจริงอันนั้นสกูไปไม่ถูกเลย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อ นาราทิพย์ยาพึกครับกองหลังครับ
เฮ้ยพี่ ไม่ไม่ไม่สัมภาษณ์ก่อน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเดี๋ยวมอบทองนะฮะ
นี่อะไรพี่
ทองครับทองครับทอง
ผมไม่เอาทองครับ
เอาแล้วเอาอะไรฮะ
เอาเงินครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกีครับ
ฮะ
กี
นี่มึงจะนักเลงทำไมวะตำแหน่ง
กองหลังครับ
ตอนอาบน้ำด้วยกันนี้เกี้ยวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เท่าไหร่พอดีครับพี่
แม่งยาวที่หายเลย
นี่ขนาดหลับอยู่นะพี่
และระหว่างผมกับเนี่ย
มีแต่หมุย
มีแต่หมุยร้องเพลงได้ร้องเพลงได้ด้วยเหรอแรปมา
โจโจผมชื่อเอกชื่อเอกมีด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 ีทำดีผมเป็นคนมีไฟผมเป็นคนตั้งใจและไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบผมผมทุ่มเทเต็มที่ทุ่มเทอย่างดีให้หน้านี้เป็นศิลปินดีๆแรปเอกแรปเอกพแรปหน้าใสแรปเอกแรปเอกพแรปหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมโจโจ
โจโจ ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ห้องพักนักกีฬาอีกทีมหนึ่งเขาไม่อนุญาตให้เราเข้าไปถ่ายข้างในห้องพักเขาครับ
ของทีมแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับระเบียบวินัยเข้มข้น
ก็เสียดายครับที่ไม่ได้พูดคุยกันก่อนลงแข่งขันนั่นเองครับ
ครับและเราก็เจอแฟนบอลของทีมสมุทรสงคราม เอฟ ซี นะครับ
อยู่ในนี้มานานยังครับ
สามปีแล้วค่ะอีกปีนึง
ยังไม่มีใครมาเยี่ยมเลยอะค่ะ
โดนคดีอะไรอะครับ
ขโมยเงาะ
มาจากไหนมาจากไหน
สมุทรสงคราม
โอ้ยมาจากที่นู่นเลยใช่ไหมวันนี้เนี่ยมาเชียร์ใครเป็นพิเศษบ้างปะครับ
เชียร์ทั้งทีมค่ะ
เชียร์ทั้งทีมก็รู้แล้วไง และตอนนี้ครับเขากำลังวอร์มครับก่อนที่ฟุตบอลจะเริ่มฮะเขาวอร์มกันทำไมครับพี่ระเอก
ร่างกายก่อนแมตช์เริ่มต้นครับ
แก้ตัวได้ไหม
ได้
แก้ตัวนะ มันไม่ช่วยกูวิ่งเอาบอลเลยวะ
ปั่นจิ้งหรีดดีกว่า
ตอนนี้ครับหน้าสนามฟุตบอลเนี่ยมีกิจกรรมเต้นแอโรบิกครับบอลมันเตะอยู่ประมาณหนึ่งทุ่มครับเหลือเวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราไปเต้นกันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมไปธุระก่อนเต้นรอตรงนี้เดี๋ยวมารับ ถ้าผมไม่บอกให้เขากลับมาเนี่ยบอลจบมันยังเต้นอยู่เลยครับอ้าวไปไหนมาล่ะพี่แรปเอก
เต้นแอโรบิกวอร์มร่างกาย
น้ำไหม เป็นไงบ้างพี่
ยังไม่ได้ดื่มเลยครับ
อ๋อโอเคโอเคอ้าปากเดี๋ยวผมป้อน อ๋อเขาชอบเป็นฝอยๆ ฟุตบอลใกล้จะเตะแล้วครับคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันดีกว่าครับว่าผมหรือพี่แรปเอกจะโดนทำโทษครับ
Toyota King of Football ราชันแห่งวงการฟุตบอล ไทย เป็นเบอร์หนึ่งมาทุกยุคสมัยเป็นขวัญใจคนไทยตลอดกาลทั้ง Toyota Thai Premier League Toyota League ครับ สุดยอดศึกฟุตบอลเพื่อสืบสานตำนานฟุตบอล Toyota วันนี้เราขอเชิญชวนน้องพี่เป็นสักขีพยานการแข่งขัน ศึกฟุตบอล Toyota สุดมันเป็นอีกวันที่เราภาคภูมิใจ
เพิ่งเขี่ยได้ประมาณสามนาทีเท่านั้นเองครับครั้งที่แล้วผมโดนครั้งนี้พี่โดนแน่ๆว้า
ใหญ่อยู่เคียงข้างสังคมไทยตลอดไปคือจุดหมายฟุตบอล Toyota Toyota ราชันฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของไทยที่ต้องดูต้องเชียร์ Toyota ราชันฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของไทยที่ต้องดูต้องเชียร์ Toyota Thai Premier League Toyota Thai Premier League สุดยอดความมันที่ท่านต้องไม่พลาดมาพิสูจน์กันใครสุดยอดและองอาจโอกาสของคนไทยรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว Toyota ราชันฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของไทยที่ต้องดูต้องเชียร์ Toyota ราชันฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของไทยที่ต้องดูต้องเชียร์
หนึ่งหนึ่งแล้วครับสมุทรสงคราม เอฟ ซี ตีเสมอได้นะครับวอลเล่สวยเลยเห็นไหมครับท่าน
วอลเล่อะไรเขาว่าดูบอล
ผมว่าต้องชนะแน่ครับสมุทรสงคราม เอฟ ซี ครับ
ได้ได้วันนี้เนี่ยเขาวัดกันเรื่องใครตกชั้นครับพี่แรป
เดี๋ยวมาชมกันต่อเลยครับมันแน่
ได้
Toyota สร้างสรรค์บอลไทยสปิริตยิ่งใหญ่ของคนทั้งชาติ Toyota สร้างสรรค์บอล
เสมอกันครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับระหว่างทีม
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เฮียอะไรมึงมึงอะไรกับบุรีรัมย์แบงค็อกยูไนเต็ดกับสมุทรสงคราม เอฟ ซี ครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเอางี้ดีกว่าเราไปหาอะไรดูแถวแถวรอบสนามดูกองเชียร์ดูอะไรนี่ไหมพี่รับเอกไป ตอนนี้ครับเราอยู่ฝั่งกองเชียร์ของแบงค็อกยูไนเต็ดครับเดี๋ยวไปคุยกับพวกเขาดีกว่าครับ เป็นไงครับครึ่งแรกครึ่งแรก
โอ้ยครึ่งแรกเรานำอยู่สามศูนย์ครับดูสกอร์สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ เสมอกันเสมอกัน
เสมอหนึ่งหนึ่งรู้สึกว่าแบบห่างสนามมานานรอเซตเกมก่อนเดี๋ยวก็เข้า
ให้สอนตีกลอง
ไม่มีครับตีมั่วครับ
Toyota ราชันฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของไทยที่ต้องดูต้องเชียร์ Toyota Thai Premier League Toyota Thai Premier League สุดยอดความมันที่ท่านต้องไม่พลาด มาพิสูจน์กันใครสุดยอดและองอาจโอกาสของคนไทยรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว
ตอนนี้ครับประมาณห้านาทีครับแล้วก็ทำประตูได้ครับแบงค็อกยูไนเต็ดครับเป็นสองประตูต่อหนึ่ง
ต้องสู้ต่อไปตามตีเสมอให้ได้ครับ
พี่แรปเอกเนี่ยตกชั้นแน่ๆโดนทำโทษแน่ๆดูบอลดีกว่า
ฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของไทยที่ต้องดูต้องเชียร์ Toyota ราชันฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของไทยที่ต้องดูต้องเชียร์ Toyota Thai Premier League โต Toyota Thai Premier League สุดยอดความมันที่ท่านต้องไม่พลาด มาพิสูจน์กันใครสุดยอดและคนหักโอกาสของคนไทยรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว Toyota สร้างสรรค์บอลไทยสปิริตยิ่งใหญ่ของคนทั้งชาติ Toyota สร้างสรรค์บอลไทยสปิริตยิ่งใหญ่
โอ้ดูเดือดเผ็ดมันครับ Toyota Thai Premier League ระหว่างแบงค็อกยูไนเต็ดแล้วก็
สมุทรสงคราม เอฟ ซี นะครับ
ใครชนะครับพี่เรเบกครับ
แบงค็อกยูไนเต็ดเฉือนชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
กติกาของเราวันนี้เนี่ยเราคุยกันว่า
ทีมที่ตกชั้นจะโดนลงโทษผมทายสมุทรสงคราม เอฟ ซี
งั้นเอางี้ดีกว่าขอตารางมาเลยดีกว่าสมุทรสงคราม เอฟ ซี ครับอยู่อันดับที่ยี่สิบครับผม
อันดับโหลเลย
แบงค็อกยูไนเต็ดที่สิบเอ็ดครับสมุทรสงครามมีสิบหกคะแนนครับต่อให้ชนะทั้งหมด
ก็ไม่ทันแล้วเหรอครับ
บ้าป่ะเนี่ยเลือกไม่คิดเลย
เขาจัดให้อะครับ
ใครจัดให้พี่เป็นคนเลือกเองใครจัดกติกาการลงโทษวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับตัดตัดนะครับพี่ปิดตาพี่แรปเอกก่อนแล้วกันนะนี่ โอ้ เอาแล้วพี่ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอพี่ โทษทีพี่โทษทีพี่ตัดไม่ใช่เผาพี่เอกครับ
ครับ
จะตัดแล้วนะครับเกี่ยวกับตัดตัดเนี่ยแหละครับพี่ ผมพี่แม่งสุดยอดเลย
โอ้ตัดผมเลย
รู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
ก็รู้สึกหวั่นวิตกมากครับ
เฮียใช้คำเฮียอะไรบรรยายความรู้สึกหน่อยพี่ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกก็ตื่นเต้นปนหวัดเสียวอะครับตัดลึกล้ำขนาดนี้เลยครับ
พี่อย่าแอบมองเลย
ความรู้สึกอะไร
อ๋อรู้สึกเหรอ
โล่งๆตัวมั้งครับนี่
เปิดเลยดีกว่า
เปิดเลยครับ
เป็นไงฮะ
โอ้ยเละเหมือนคนบ้าเลย
แล้ววันนี้ครับรายการข่าวรั่วคั่วร้อนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับโย่